ตายแล้วคราวนี้เซเว่นแตกแน่ค่ะเธอ เซรั่มหมอปองนะมีขายแล้วที่เซเว่นเธอ เอาแหละฉันเชื่อว่ามีหลายคนเฝ้ารอครีมซองของหมอปอง นี่นี่นี่ค่ะ ฉันไปสอยมาเรียบร้อยแล้วเธอเซรั่มกิมจิของหมอพง Boost and Balance ตัวนี้หมักผิวสวยนะ แล้วเขาก็เพิ่มจุลินทรีย์ดีบนผิวของเราเธอ และที่สำคัญตัวนี้คือโด่งดังมากในเรื่องของการลดสิวฝ้าแล้วก็แบบหน้าหมองอะไรอย่างเงี้ยเธอ2สัปดาห์คือรู้เรื่อง แล้วตัวนี้มันทำให้ผิวของเรา balance เธอ และยิ่งใช้ต่อเนื่องแบบทุกวันนะเธอมันจะเป็นแบบเหมือนการเติมอาหารให้กับผิวของเราแบบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอยากให้เธอนึกภาพตาม feel เหมือนแบบหมักกิมจิเนี้ยเธอ คือเราก็จะได้แบบโปรไบโอติกที่ดีต่อร่างกายของเราด้วยค่ะ และเซรั่มกิมจิเนี่ยเธอเข้าใส่เทคโนโลยี lacto-biosome ที่มาจากกระบวนการการหมักกิมจิให้ได้สารอาหารต่างๆนะเธอที่จำเป็นต่อผิวพรรณของคนเรา ช่วยฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงมากขึ้นใครนะที่เป็นสิวผิวอ่อนแอหรือผิวแพ้ง่ายนะ ใช้ตัวนี้ฉันบอกเลยว่าเลิศแล้วที่เขาทำเป็นเซรั่มกิมจิแบบนี้ไม่ใช่เล่นๆนะเธอ เนื่องจากนักวิทยาศาสตร์เขาไปเห็นคนเกาหลีที่กินหรือว่าหมักกิมจิเป็นประจำเนี่ยเธอ คือผิวดูแข็งแรงแล้วก็แบบเปล่งปลั่งกว่าคนทั่วไปอย่างชัดเจน ความสงสัยนี้ก็เลยนำไปสู่การค้นคว้าเชิงลึกค่ะ จึงได้มาเป็นสิ่งนี้ค่ะ ทั้ง 3 สูตรแบบนี้เลยซองนี้ค่ะ ผิว bright 28D ตัวเด่นตัวดังของ DRPONGเขาเธอ นี่ฉันบอกให้เลยนะ ใครใช้อะไรไม่ขาวนะ ใช้ซองนี้รับรองปลื้มแน่ ส่วนใครที่เป็นสิวนั้นซองสีเขียวเท่านั้น ส่วนใครที่เป็นฝ้ากระต่างๆ ซองสีแดงไปเลยค่ะแม่ แล้วซึ่งทั้ง 3 สูตรนี้นะ มีงานวิจัยยืนยันบนผิวคนจริงเธอแล้วมาในราคา 59 บาทแม่โอ้ยฉันจะบ้าราคาดีมาก ไปตำกันได้เลยนะคะที่7-Eleven ครีมซองหมอป๋องมีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นจ้า